สบายดีและสวัสดีเดอ้อผู้แม่พี่น้องกันเบิดสุขสุขคนเดอ้อมือนีก็มาพบพอก็น้องเลยมาตลาดก็เผื่อนละตีมือนี้พี่น้องโดยมาซื้อเครื่องเมื่อใส่แกงเน่อไม่เนาะเมื่อเห็ดให้ส้าง่นกินเพื่อกามม้อนีกะหาก็มาแต่แป้งหลุดแป้งหลุดแล้วล่ะก็มาตลาดเลยเนาะพี่น้องสอมแป้งหลุดนั่นแหละโดยก็มีผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาอาใจดีเนาะพี่น้องโดยตอนนี้ก็สิเขาไปซื้อเครื่องเลยโดย มา,มาตลาดยามสวยๆน่อยหนึ่งสบายดีเด้อทางนี้ไปมาเนี่เอออยู่นี่แหละ masuk kado <laughs> คุณกำลังเลือกใส่ยังอันนี้กระถุงวะไปไปแจ็คซื้อเออแนวอันไปติดใส่ซิงอะไรน้ำเงาเลยแกไปน้ำเงาเลยอย่างนี้เดียกวาย ให้พืนผักให้เลยเนาะให้กอให้พืนผักให้เลยแก้งน้องใหม่ย่างนอกมือนี่แก้งไลเติอก็นี่เอ๊ แบบโดนกินเถื่อหนึ่งเนาะแบบเปลี่ยนเมนูมแมนเรียบร้อยซื้อแล้วแล้ว ยังบ่สวยปานใดมันก็ยังแดดบ่ออกซื้อน้ําบ่หรือซื้อหยังไลยเติบได้เท่านี้นะแม่นสังขักให้พอดีแล้วถ้าเลือกเอานะมีแต่ว่าเฮาสิไปแวะอันเก็บพะเยงเนาะแวะเก็บตรงหน้าก็ได้โอเคเก็บเอาแบบอยู่ทงหน้าธรรมชาติเลย เพิ่นว่ายังก่อไผว่าเอาข้าวอย่น้มันจะมีอยู่นะเราแต่ว่าผาอาเอาไวแซ่บเนํามะพร้าวค่ะกไม้น้องมนูสิไปเก็บอันเออบ่แม่นไปไว้อนมนําเนาะแม่นพอทางอ้ายไปเียกก่อนแล้วพี่น้องพอดีเลยเนาะ่ดดพอดีมันก็ยังบ่สวยปานใดเด้หากะเวลา10:00นพอดีแหละ มหยิบแต่ธรรมชาติเลยเนองสื้ออะลายยางเนาะราคาเทาไหน้านนางกันเงโอเคได้แล้วซื้อน้ำยานางก่อนเนาะ วัดศรออกเมื่อผลคือมาเนาะบาทนี่เมื่อไรบ่อันนี้ทางนี้พอ้ผลมาเลย มาแบบบโบโบ,โบโกาวเลยผนกับมาแบบบาทเดียวตกโบแห้งกับใครไหนเนาะพออในเมือได้ฝนหยิบมาแล้วชิมเมื่อเอาน้องมาอีกเพื่อนเพอนลลตี้เพิ่นก่อนเนาะ บัสวยปันไดบางห่านก็ยังบัเปิดเดี่ยวเม็ดพ้นลงมาใส่ชั้นแล้ว หยิบมาพอผลอีกโอ้โอโอมาหอดแล้วเนาะตอนนี้กำลังสิไปซับหน่อไม้มาหน่อไม้อยันเลี้ยงน้องบ่คอยออกเนาะบ่มีบัานไดมีแต่หน่อนน้อยก็เลยสิมาซับไม้สังไวคือเก่าเออหน้องใหม่สังไ <laughs> ว,วางายฮะเ,เอเอหมักลำไยบอก คอยนี่ละคอยมาเยี่ยมมายามวานบอม่ซือเรอมาเขียบบอหมด หมดตึกแล้วเ่มได้กินข้าวาเนาะเหมือนเดงไฟไม่เหี่ยวนนะแมนต้นน้อยๆหนึ่งเนาะขอกินหมดสุกคาต้นเลยมันสุกแล้วมันแหอกเลยเนาะมันแตกออกเลยกินบ่กินเลยแหละเบ่อ วายากยังวายากเป็นอะไรหวานบ่หวานแซ่บไหม,มยัง <laughs> บิดไปบ่มเอาก็ได้ได้มสมุนวพรตัวมันนะั่นนะอ,อันนี้ต้นนี้ยังก่อนเราปลูกนี่นะเฮ้ยหวานจอดเออหวานจอดเต็มเลยเนาะเราปลูกบ้าบังเ้ำไหลปะ คนไม้ิ่นกระไลหลาย,ลายแบบอยู่แคมหัวเเพป็นแถวเลยเนาะนี่ไงหน่อไม,อนนม้อันนี้เรนเลียงนอก,มกบมีม้เราอันนี้ซับคลายนั่นเดนนอนี่น มาปขาอยู่พพงามนี้่ะมนนี่เป็นอะไรเลยอันนี้ก็มีาจู่พอ่มนโปรไกวบอ่ะันเอามาใส่ยืด ตกออกตลอดดิดอกแล้วไม่เยหมันพอดีแกงสับแป๊บเดียวคือทาไปห้าอยู่ป่าเลยเนาะเมียน บ้เด็กไปหาแบบยำเศร้าเนาะเฮ้ยเนาะแบบไปหาน้องไม้ไหลมาแกงให้เพื่อกินคือว่าไปสวยกะคนอื่นเขาไปหาก่อนมาอยากมีนะคไปสวยแม่นอืมเด็กเนียงไปเนียงมาเห็ดเห็ดป๋อเนาะคือใส่แกงน้องไม้เลยแหละสิแต่แบบโบมีเนาะ ในอยู่ตลาดมันันๆนซื้อเนาะคิดว่ามันซีโต้งแห้งจำนี่บอเ,เอาเหี้ยเลยให้ถือส่วยไหมม,มาถอ,อก,กันได,ไ,ดได้มาเกียบด้ฮักซีน่น ยังะหดอกยังอยากกินอยู่ขอเนี่ยเด้อหลักมอปิตปะเขีบคุละไรแบบนี้เนาะหมดแดงพาเนาะก็หมดแดงไฟเลยนี่นะโอ้ยต๊นี่ มาก็เลยน้ำหลังแล้วบานนี้โ <น refuse> คบนี่เจ็บเจ็บหมดนะน,นี่จอหลุดว้ยหันแล้วก็พากันเขามาซับเอาเนาะเนาไใหม่ไปแกง ไปปนกันวห อยู่ในกลางเลยบอกได้ไหมไอคอยมาส่องเมื่อกี้นี่งบรดเห็นอนะเอานนี้เป่าออเบิดอะไรนี่โอ้ยยิง ชุ่มๆเนาะเห็นทำไงเนี้มันกแสบเนี่หน่อม่ มีร,ระเบิดทงใส่ว่าพ่อจะมีแนะเครื่องลายลอ,อ่ะ <c oughs> มันสุกคาะตัวเลยอยากกินจะคล้องเพิ่นกระเบือยู่เนาะเพิ่นไปตลาดพิ่นไปตลาดเข <c oughs> าเลยอันซับเอาเองปกติเพิ่นซับหายแต่เขาซับเอ,เอาเองก็ได้เองเอา ลมลมนิดนึงมาหนิเอากินกินพอแกงแล้วสำนีกะทิบ,บอกมือเลยเนาะบอกไปเลยได้อ,อยู่ที่ นอใหญ่เนาะนอใหม่กันนอใหม่นี้อ่อนเนาะตอให้นอใหญ่เลยกัถ้าพ่อจะเอาเพิ่อมอใหม่นมีแค่เพื่อนะมีอยู่แ,แต่ว่าม,มันขึ้นสูงหมือนเอืม อืมไปปอกซอยผึ่กอนเนาะบ้านี้ตอนนี้กัปอกแล้วแล้วเนาะนั่นเลยบอจักเลยบอะยังสิไปเก็บผักขยง,งอยู่แถวถงนาอยู่เนาะอนเนะยนน ต้มก็คือสิจืดวายอยู่เต็ดกับตัวใหญ่นาะเหลืวแล้วผ่านไปเลย เลยฮอดแล้วก็ต้มเลยเนาะพี่นอกวันนี้มาเวเก็บพักขเยงแห้ง,ง่าบรได้ไปทางพุ่นเนาะบริได้ไปทางคันนาผูมีอยู่เบาจอดลงมาเก็บอยู่บนนี้เลย คนโตก,ก็สิมีน้ำเนี่ยจักหน่อยอืมเอาระวังได้ได,ได้ทางพุ่นจะว่ายนเ่ยเนาเลยเนาะอืม กำลังเก็บผักขยัง,ยงพ่อจะใส่แกงน่อกไม้ลงมาเก็บอยู่หลุ่มเลยจอดรถไว้อยู่เทิงวันนี้ก็จะเป็นนาประบนเพ่อนเพ็นหมัดกระตุกอียังใสน่นาอไวไหลนกเป็นเม็ดเลยเข่ากะ ว้างามอีกเลยสวยงามมากเลยบ่อนบนผืนนันน่งเนาะผืน่ามีหอดเสียงนะเหวดาปลาบ่อนงามแหงมีหอดเสียงนกเก็บอะไรเอาอะไระาแจ้งนี่ยาวเติมเนาะ โหลดกะขี่ได้อยู่เนาะมีหลายคนถามาหลุดไปซ้ายหลดนองแหลไปซ้ายเนาะตีนมันแวบนี่เลยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วทางหน้า่บริเปลี่ยนไม่ได้สูบเติมมันอยากแวบโจทยไว้ในเฮือนขี้ปุ่นกระจับก็เลยสิไปล่างเนาะ ขายเองพอ,อ,อดีไส่เอะไรซักนี่มาโจทย์เอาแถวนี้อ้าพี่น้องเอ้ยไปแล้วก็ไปเจอกันอยู่ดินเมถาเลยเดอ้อแจ้งน้องหม่เมื่อนี้ก็ได้เนาะโดยพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดดินเมถาเป็นทีเรียบร้อยแล้วทางสร้างผืนกันยัง่งบุ๊คือเก่าเนาะพี่น้องเพื่อนเห็ดเฮือนให้เมตูเพื่นบ้า สีมากแกงน้องไม้มือน,นี้พี่น้องเอ้ยอ่ะตอนนี้กห็หอดเือนไม่าเอาเพลินแล้วกทาท่งน้องแหลกสิคอตัวลาไปพินเท่านี้ก่อนเดอ้อโดยกาขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พีนพนนจนจนพ่น้องที่หับซุ้มคลิปของน้องแหลกตั้งแต่ต้นจนจบที่บทความโฆษณาท่าน้องแหลกเอาผิพานานดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออไปหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่หับซู้มคลิปของน้องแหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บทความโฆษณา แต่คลิปนี้กสิขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี